พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณมิเชล แอล แม็กกี้ มิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงเปรมปรียินดี ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเสฟัญญา บทที่ 3 ข้อ 17 พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ประทานความมีชัย พระองค์จะทรงเริงโลด เพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง คุณมิเชล แอล แม็กกี้ เป็นพยานว่า
วันหนึ่งเมื่อดิฉันรู้สึกผิดหวังและโดดเดี่ยว ดิฉันได้ยินเพลงหนึ่งจากวิทยุในรถยนต์ เป็นเพลงที่กล่าวถึงพระเยซูคริสต์ทรงชื่นชมยินดีในตัวเรา ดิฉันสงสัยว่าพระเยซูจะทรงชื่นชมยินดีในตัวเราได้อย่างไร เราผู้มีความวุ่นวายสับสนมาก พระเจ้าไม่ทรงผิดหวังในตัวเราหรอกหรือ ดิฉันอยากให้เนื้อเพลงนี้เป็นจริงและยังคงสงสัย เมื่อกลับถึงบ้าน ดิฉันเปิดหาดัชนีคำศัพท์พระคัมภีร์ เพื่อหาคำว่าชื่นชมยินดี และพบในพระคัมภีร์เสฟัญญาบทที่3ข้อ17 เมื่ออ่านพระธรรมข้อนี้ ดิฉันเห็นภาพที่พระเจ้าทรงทำให้ความกลัวของดิฉันสงบลงด้วยความรัก ความเปรมปรียินดีในตัวดิฉัน เป็นบทเพลงให้กับดิฉันโดยตรง เมื่อนึกถึงภาพนั้น ความกลัวของดิฉันค่อยๆจางหายไป ความรู้สึกโดดเดี่ยวลดน้อยลง พระธรรมข้อนี้ให้ความหวัง สันติสุข และการปลอบโยนแก่ดิฉัน เสฟัญญาบทที่3ข้อ17 เป็นข้อพระธรรมที่หนุนใจและเตือนดิฉันว่า พระเจ้าทรงเปรมปรีและยินดีในตัวดิฉัน แม้ในขณะที่ดิฉันรู้สึกไม่มีค่า โดดเดี่ยว และผิดหวัง ตอนนี้เมื่อดิฉันทำเพลงตามวิทยุ ทำให้รู้ว่าพระเจ้าทรงยินดีกับดิฉันด้วยการร้องเพลง เมื่อเราประสบกับความทุกข์ยากลำบาก และรู้สึกเหมือนพระเจ้าทรงอยู่ห่างไกล เราสามารถร้องเพลงโปรด และเตือนตัวเราเองว่า พระเจ้าชื่นชมยินดีกับเราด้วยการร้องเพลง ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงชื่นชมยินดีในตัวข้าพเจ้าทุกวัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ผิดหวังในตัวเอง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายจากพระคัมภีร์ว่า พระองค์ทรงชื่นชมยินดีในข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยการร้องเพลง ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้วางใจในพระสัญญา ไม่หันเหไปตามความรู้สึก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ